รู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้ จากการรับพี่เพชรมา ผลลัพธ์ ครูบาอาจารย์แม่ย่าเปิดเผยให้ว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดซึ่งเป็นพี่เลี้ยง ลูกสาวนะคะ ขโมยของในบ้าน ตอนนั้นอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็มีเสียงขึ้นมาจากตรงอกนะดังปึ้งอย่างนี้เลยคือ ให้อธิษฐานขอความจริงคือขึ้นมาเป็นประโยคให้อธิษฐานขอความจริง ขอให้คนที่ไม่ถูกต้องออกไปสองประโยคนี้จำได้แม่นเลย แล้วก็ปรากฏว่าพอเรากลับมาจากต่างประเทศนะคะปรากฏว่ามีของในบ้านหายเขายอมรับสารภาพนะคะแล้วจังหวะที่แบบความเอะใจแล้วก็จับได้ทุกอย่างทุกอย่างจบภายใน2 วัน เคลียร์ทุกอย่างทีเดียวเร็วมาก
เร็วมาก